สวัสดีครับ วันนี้เราจะมาทดสอบกันว่าปั๊มลมมินิ 2 ตัวนี้ ตัวไหนจะเจ๋งกว่ากัน ตัวแรกตัวนี้นะครับจะเป็นยี่ห้อ Makita MP100DZ ใช้แบตเตอรี่ 12 โวลต์ อีกตัวหนึ่งจะเป็นยี่ห้อ Ingco AAC 2508 ตัวนี้ใช้ไฟต่อพ่วงกับแบตเตอรี่รถยนต์ 12 โวลต์นะครับ ทั้ง 2 ตัวนี้นะครับมีแรงดันสูงสุดอยู่ที่ 120 psi หรือว่า 830 กิโลปาสคาลนะครับ ตัว Makita ตัวนี้นะครับมีไฟส่องสว่างเอาไว้สำหรับทำงานในที่มืด มีหน้าจอแสดงผลแบบดิจิตอลนะครับ สามารถปรับแรงดันได้ตามที่เราต้องการเลย แล้วก็สามารถเลือกหน่วยวัดแรงดันได้ด้วย ตรงนี้จะเป็นสวิตช์ปิดเปิดเครื่อง แล้วก็ตรงนี้จะเป็นสวิตช์เริ่มการทำงานแบบไกปืน หัวเติมลมล้อรถเนี่ยจะเป็นแบบหนีบนะครับ แล้วก็เขาจะแถมตัวหัวเติมมาให้หลายแบบเลย ส่วนของ Ingco นะครับ มีไฟทำงานในที่มืดเหมือนกัน แต่ว่าปรับตั้งแรงดันไม่ได้ จะเป็นเกจวัดแรงดัน ตัวสวิตช์พอกดสวิตช์ปุ๊บปั๊มก็จะเริ่มทำงานเลย หัวเติมลมล้อรถเนี่ยจะเป็นแบบเกลียวนะครับ แถมหัวเติมลมหลายแบบมาให้เหมือน Makita เลยครับ ผมจะใช้เจ้าปั๊มลม 2 ตัวนี้เติมลมล้อหน้าของรถบรรทุกคันนี้ ตอนนี้ล้อทั้งสองข้างวัดลมยางอยู่ที่ 5 psi เท่ากัน ทั้ง 2 ล้อผมจะเติมลมเข้าไปให้ได้ 65 ปอนด์แล้วมาดูว่าปั๊มตัวไหนจะเติมลมเสร็จก่อนกัน
3, 2, 1, go!
สรุปว่าปั๊มลมมินิทั้ง 2 ตัวนี้ใช้เวลาเติมลมที่ล้อไซส์นี้ใช้เวลาพอๆกันเลยครับ แต่จริงๆแล้วปั๊มลมมินิทั้ง 2 ตัวนี้นะครับ เหมาะกับการเติมพวกอุปกรณ์กีฬา รถจักรยาน รถมอเตอร์ไซค์รถเก๋งหรือว่ารถบรรทุกรถกระบะไซส์เล็กๆ มากกว่านะครับ เราไม่ควรใช้ติดต่อกันนานเกิน 15 นาที แนะนำว่าให้ใช้เวลาฉุกเฉินเท่านั้น แต่โดยส่วนตัวเนี่ยผมคิดว่าของ Makita เนี่ยเหมาะกับคนที่มีแบตเตอรี่กับแท่นชาร์จอยู่แล้ว ส่วนของ Ingco เนี่ยราคาจะถูกลงมาหน่อย แต่ว่าก็จะใช้งานจุกจิกมากกว่านิดนึงนะครับ ถ้าหากใครชอบคลิปนี้นะครับ รบกวนกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้ผมด้วยนะครับ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าครับ